ขอรถ
รถแห่รถรถ
ครับ
อ่าขายแล้วหมื่นแปด อันนี้ครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับได้มาคันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ราคาหมื่นแปดครับผม
อ่าขายแล้วหมื่นแปด โพดเมื่อวานนี่ก็มาซื้ออีกแล้วตอนนี้ก็ขายเมื่อเช้าก็ขายไปสองคัน ตอนนี้ก็ได้ได้ขายอีกคันหนึ่งละ ก็ถ้าใครอยากได้ของดีๆของถูกๆก็กดติดตามเพจไว้ได้เอาเบอร์ดูหมื่นหมื่นแปดได้อย่างไงได้รถสภาพกำลังขูดคัสซีกำลังจะเฮ็ดเรื่องโอนให้พี่เพิ่น เนาะพี่เพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์เพิ่นได้นี่ ไอ้ซื้อหยังครับ
ซื้อนายครับผม
ซื้อนายอ๋อไอ้ซื้อไปใส่หรือซื้อเอาไปขายนี่
ซื้อไปใส่ครับ
ขี่ไปขายไปได้กำไรนี่เสียผมบ่
แม่นครับ
ขี่ไปขายไปแบบเก็บเก็บนั่นเก็บนี่จักหน่อยนึงเอาไปขายจักสามหมื่นกว่าบาทนี่ผมว่ามันได้ขายอยู่ เอาบางเกียร์ออโต้พร้อมไหมนี่ภายในใช้ได้เลยนะหมื่นกว่าบาทดูภายในสะอาดสะอ้านใช้ได้นะ เกียร์ออโต้ Honda Civic โอ้อันนี้หัก <laughs> นี่แหละก็ตามสภาพไปครับรถหมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นแปดพัน อ่ะ ก็เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาเทิร์นเรื่อยๆก็กดติดตามไว้แล้วผมก็จะขายในราคาแบบนี้ครับเอาราคาที่ว่าเอาไปสามารถไปขายต่อเอากำไร นะ แถมเสื้อพี่เขาหน่อยพี่เขาสาออกกล้องอ่ะ ครับพี่ใส่เบอร์ไหน
เบอร์ L ครับ
เบอร์ L เอาแถมตัวครับตัวนึง
สองแถมสองเลยเด้อ
<laughs> เอาสองสองเลยเอา เอาสีดำปะของพี่ใส่สีไหนเอาสีดำเบอร์ L หนึ่งตัว เอาของพี่สีขาวแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่าสีขาวหนึ่งตัวเบอร์ L คือกันปะ
ลูกค้านอนเอาเอาตัวใหม่ก็ได้
เออมันทำไมมันเปื้อนอย่างงี้มันติดนะ
มันลูกค้า
อ๋อเขาจับเอาเดี๋ยวหาเบอร์ L ให้พี่เขาเอาตัวใหม่เดี๋ยวผมเอาตัวที่กล้องกระดาษให้เลยเบอร์ L คนละตัวเอาครับถ้าอยากได้เสื้อสนใจตัวละสามร้อยห้าสิบบาท ครับ